สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูอีกครั้งนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของเรานั่นเองเนาะในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คุณครูชื่อคุณครูธนพลจูมแพงนะครับจากโรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสามนะครับต้องขอก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับสไลด์สวยๆจากคุณครูสกาวใจนะครับคนสวยๆนี่เองเนาะ สไลด์สวยๆเนื้อหาดีๆอย่างนี้นะครับที่ แบ่งปันให้คุณครูเนาะคุณครูเขาสอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาล ศรีวิไลนะครับอยู่ที่บึงกาฬนะครับเป็นเพื่อนของคุณครูเองเนาะวันนี้พบกับคุณครูในเรื่องหน้าที่รากและลำต้นของพืชนะครับหน้าที่รากและลำต้นของพืชรากมีหน้าที่อะไรลำต้นมีหน้าที่อะไรวันนี้เรามาดูกันเลยครับ อ่ะก่อนอื่นเรามาดูหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชก่อนเลยเนาะ อ่ะอันแรกก่อนเลยนะครับ เราจะเรียงจาก ล่างขึ้นบนเห็นจากล่างสุดจากภาพมีอะไรครับรากเขาบอกว่ารากเป็นส่วนหนึ่งของพืชที่งอกออกจากเมล็ด ก่อนส่วนอื่นเลยก็คือรากนั้นจะงอกออกก่อนก่อนจากก่อนสิ่งอื่น ในเมล็ดน่ะถ้าเราไปเพาะใช่ไหมรากนี่คือจะเกิดเป็นสิ่งแรกก่อนเลยเนาะเออมีหน้าที่ยึดลำต้นให้ยึดติดกับพื้นดินนะดูดน้ำและแร่ธาตุที่ละลายอยู่ในดินแล้วลำเลียงขึ้นไปลำเลียงขึ้นจากไหนจากรากลำเลียงขึ้นไปทิศทางมันจะเป็นไงครับจากล่างขึ้นสู่บนใช่ไหมครับเออทิศทางการดูดน้ำก็คือจาก พื้นดินจากล่างขึ้นไป สู่ข้างบนก็คือเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบโอเคเนาะต่อมาลำต้นลำต้นส่วนที่สองเลียงขึ้นมาจากรากก็คือลำต้นเป็นส่วนของพืชที่อยู่ต่อจากรากขึ้นมานะครับมีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบและดอกนะครับ อืมโอเค เป็น ทางลำเลียงน้ำและแร่ธาตุที่ดูดขึ้นมาจากรากนั่นเองเนาะ อ่าส่งต่อไปยังส่วนต่างๆของพืชนะครับ และลำเลียงอาหารจากใบ ลงสู่ลำต้น อ่ะนักเรียนดูนะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งรากจะลำเลียงจาก ล่างขึ้นบนดูดน้ำใช่ไหมจากล่างขึ้นบนแต่ ถ้าลำเลียงอาหารถ้าพืชมีการสังเคราะห์แสงปุ๊บมันจะลำเลียงจากใบลงสู่รากลงสู่ลำต้นส่วนอื่นๆก็คือจะมีทิศทางสวนกันเนาะโอเคต่อมาใบเป็นส่วนของพืชที่เจริญเติบโตออกจากข้อของลำต้น เออใบนี้มีหน้าที่อะไรหนึ่งมีหน้าที่สร้างอาหารโดยการสังเคราะห์แสงสองมีหน้าที่คือการคายน้ำพืชมีการคายน้ำด้วยนะ สามดูดและคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจนแสดงว่าคุณนะสองคำนี้ต่อมาดอก ดอกของพืชนะฮะมีส่วนช่วยในการล่อแมลงให้มาผสมเกสรทำหน้าที่สืบพันธุ์ ดอกทำหน้าที่สืบพันธุ์นะครับ ต่อมาผลและเมล็ดเมื่อดอกมีการ เขาเรียกว่าสืบพันธุ์เนาะมีการผสมเกสรปุ๊บก็จะเกิดเป็นผลขึ้นมา ดอกเกิดการผสมเกสรเพศผู้เพศเมียผสมกันปุ๊บก็จะเกิดเป็นผลขึ้นมาตัวนี้ผลตัวนี้มีหน้าที่ช่วยในการขยายพันธุ์เมื่อผล เมื่อเช่นต้นลำไยตกลงบนพื้น ลูกลำไยตกลงบนพื้นเป็นไงครับเมื่ออุณหภูมิเหมาะสมมีน้ำชุ่มชื้นปุ๊บเมล็ดก็จะงอกเป็นต้นใหม่โอเคเนาะ อันนี้คือส่วนประกอบของ ส่วนต่างๆของพืชเนาะหน้าที่ย่อยๆ อ่ะเราคงได้ทดลองกันแล้วเนาะทดลองไปแล้วหน้าที่ของส่วนต่างๆอันนี้เขาทำเขาทำการทดลองอะไรครับโดยนำต้นกระสังหรือต้นผักกาด ไปแช่ในไหนแช่น้ำหมึกสีแดงแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป สามสิบนาทีจะเกิดอะไรขึ้นครับสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิด อ่ะ หลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะครับเขาได้ทำการทดลองให้เราดูเนาะทีนี้เรามาตอบคำถามในแบบฝึกหัดกันเลยเขาระบุปัญหาว่าไงครับพืชลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆของพืชได้อย่างไรเขาตั้งคำถามมาแล้วนะเราก็จะตอบสมมุติฐานว่า พืชดูดน้ำและแร่ธาตุผ่านทางราก แล้วลำเลียงผ่านเข้าสู่ท่อลำเลียงภายในลำต้นนักเรียนไม่ต้องหาในสมุดนะอันนี้คือคุณครูยกตัวอย่างให้ฟังเนาะเออเขาบอกว่า ก่อนที่จะแช่น้ำหมึกแดงเราคาดคะเนเราคาดเดาว่าลำต้นมีสีอะไรครับเรามองเห็นมีสีเขียวผลการสังเกตแล้วก็เห็นว่าลำต้นมีสีเขียวจากนั้น หลังจากที่เราแช่น้ำสีแดง ผลการคาดคะเนเราเดาว่าไงครับเราเดาว่ามันต้องเป็นสีแดงแน่เลยเรามาดูผลการทดลอง ที่เราเห็นก็คือลำต้นของต้นเทียนนะมีสีแดงถ้านักเรียนไม่มีต้นเทียนนะ นักเรียนก็สามารถใช้ต้นกระสังได้ใช้ ผักกาดขาวก็ได้นะครับ ลักษณะของต้นเทียนเมื่อตัดตามขวางจะเป็นยังไงตัดความขวางก็คืออันนี้สมมติว่าลำต้นเนาะก็เลยก็ตัดชึบอย่างนี้เขาเรียกว่าตัดตามขวางเราก็จะเห็นเป็นกลมๆอย่างนี้เนาะเออถ้าตัด ถ้าเขาเรียกว่าตัดตาม แนวยาวก็คือตัดอย่างนี้ ผ่าครึ่งโอเคไหมครับ ตัดตามขวางและแนวยาวก็คือมีจุดสีแดงตามท่อลำเลียงที่ถูกตัดตามขวางโอเคเนาะ และมีเส้นสีแดงตามยาวที่ตัดตามแนวยาวอ่านักเรียนดู ดูภาพนะครับตัดตามขวางนี่ตัดเลยชึบ คึกนี่นักเรียนจะเห็นได้ว่าจะมีสีแดง อยู่ในท่อลำเลียงเนาะ ท่อลำเลียงก็คือมันจะแบ่งออกเป็นสองวงใช่ไหมครับสองวงนี้ก็คือ วงด้านในอ่ะก็มันจะเป็นท่อลำเลียงน้ำนักเรียนจะเห็นสีแดงไหมครับ ส่วนวงด้านนอก จะเห็นเป็นท่ออันนี้เขาเรียกว่าท่อลำเลียง อาหาร ท่อลำเลียงน้ำจะอยู่ด้านใน ท่อลำเลียงอาหารจะอยู่ด้านนอกนะครับ อันนี้ตัดตามขวางเนาะ จะเห็นได้ว่าท่อลำเลียงน้ำจะมีสีแดงตรงกลางเนี่ย วงตรงกลางเนี่ยจะมีสีแดงสี่จุดเนี่ยจะมีสีแดงด้านนอกคือไม่มีสีแดงเลยเพราะว่ามันคนละท่อกัน ด้านในจะเป็นท่อลำเลียงน้ำด้านนอกจะเป็นท่อลำเลียงอาหารโอเค อ่ามาดูภาพตัดตามยาวจะเห็นเส้นสีแดงไหมครับ ด้านในจะเป็นสีแดงหมดเลยเพราะมันเป็นท่อ ลำเลียงน้ำด้านนอกจะเป็นท่อลำเลียงอาหาร ลำเลียงน้ำจะลำเลียงจากไหนครับ จากรากขึ้นสู่ ลำต้นไปเลี้ยงใบ โอเคเนาะถ้าลำเลียงอาหารจากใบลงมาสู่รากจะทิศทางตรงกันข้ามกันใช่ไหมครับ เออ มาดูสรุปผลการทดลองคุณครูจะสรุปให้ฟังเนาะ พบว่าจากการทดลองพบว่า น้ำสีแดงจะเคลื่อนที่จากราก ไปยังส่วนต่างๆของลำต้น แสดงว่ารากทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุแล้วนำไปลำเลียงสู่ลำต้น ซึ่งลำต้นจะทำหน้าที่เป็นลำเลียงน้ำนะครับ น้ำและแร่ธาตุสู่ส่วนต่างๆของพืชนั่นเอง อ่า ทีนี้เราจะแยกได้อย่างไรว่าอันไหนเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ พืชดอกใบเลี้ยงเดี่ยว พืชดอกใบเลี้ยงคู่อันไหนเราจะแยกยังไง ง่ายมากเลยคุณครูจะมาสอนนะ อันนี้เป็นภาพที่เราได้ส่องกล้องจะกล้องจุลทรรศน์เนาะ อืม กล้องจุลทรรศน์เอาไว้ส่องมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆเนาะ ก็คือภาพ ลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีจุดกลมๆเต็มไปหมดเลย มีจุดกลมๆเนี่ย รอบข้างก็มี ตรงกลางก็ยังมีอยู่จุดกลมๆเห็นไหมครับ แสดงว่าท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหารนี่คือกระจายไปทั่วลำต้นเลย แต่มาดูพืชใบเลี้ยงคู่ จะมีแค่ขอบเท่านั้น ตรงกลางอันนี้คือไม่มีเลย เห็นกลมๆนี้ไม่ใช่นะลูก มันเป็นกลมๆของอัน ลำต้นเฉยๆ นักเรียนดูขอบตรงขอบใบเลี้ยงคู่สิลูก จะมีท่อลำเลียงอยู่ เรียงเป็นเขาเรียกว่าขอบนอกหมดเลย แต่ใบเลี้ยงเดี่ยวจะกระจายเต็มลำต้นหมดเลย เห็นไหมครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะ ใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหารกระจายเต็มลำต้น ใบเลี้ยงคู่จะมีท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหารนี่คืออยู่ขอบของลำต้น โอเคไหมครับ จะไม่อยู่ตรงกลางหรือจะไม่เห็นตรงกลางกระจายตัวเลยนะโอเคไหม อ่ะจากภาพนี้นักเรียนแยกออกไหมว่าไหนเป็นรากแก้วรากฝอย โอเคแยกออกอยู่แล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าราก A ครูก็เขียนบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นรากแก้ว รากแก้วเพราะอะไรเพราะว่ามันมีรากแขนงก็เรียกว่าไม่ใช่สิเพราะมันว่ามันมีรากแก้วที่อยู่ตรงกลางเห็นเส้นตรงลงมาไหมครับอืมอันนี้เลยเขาเรียกรากแก้วแล้วก็จะมีรากแขนงที่แตกออกมาจากรากแก้ว เห็นไหมครับเออภาพ A นะ ส่วนภาพ B มาดูภาพ B ต้นหัวหอมต้นเนี้ยต้นหัวหอมนี้จะมีลักษณะที่ มีรากที่เหมือนกัน ไม่มีรากที่เป็นแกนกลางเลยไม่มีรากหลักเลยเขาเรียกว่าเป็นรากฝอยรากฝอยก็คือจะมีขนาดที่แบบ ความยาวใกล้เคียงกันเป็นฝอยเหมือนฝอยขัดหม้อนะลูกเออมันจะไม่มีรากแก้วเลยมันจะไม่มีรากแขนงเลยโอเคไหมครับ รากพืชทำหน้าที่อะไรสองสองตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนกันไหมทำหน้าที่เหมือนกันนะทำหน้าที่อะไรครับคือดูดน้ำและแร่ธาตุเหมือนกันยึด ยึดลำต้นให้ตั้งตรงเหมือนกันเนาะดูดน้ำและแร่ธาตุไปเลี้ยงส่วนต่างๆแล้วก็ยึดลำต้นไม่ให้ล้มอืมให้ตั้งตรง อันนี้คือหน้าที่หลักของมันเนาะ อ่ะทีนี้ มาดูหน้าที่ของรากที่คุณครูได้กล่าวไปข้างต้นเนาะหน้าที่ของรากนั้น เป็นส่วนของพืชที่เจริญเติบโตและแผ่ขยายใต้พื้นดินช่วยยึดลำต้นให้ตั้งตรง ช่วยดูดน้ำและแร่ธาตุที่อยู่ในดินไปเลี้ยงส่วนต่างๆจากล่างขึ้นบนโอเคไหมครับก็จะแบ่งออกเป็นรากอยู่ประมาณสามรากก็จะหนึ่งก็จะมีรากแก้วเห็นบนสุดไหมครับเห็นบนไม้รากแก้วก็คือมีลักษณะ อ่าเขาเรียกว่าค่อนข้างเรียวเล็กจนถึง จนตรงปลายก็คือรากเขาเรียกว่ารากที่อยู่ตรงกลางอ่ะลูกเขาเรียกว่ารากแก้วรากที่เป็นเส้นตรงแทงลงไปในดินเนาะต่อมารากแขนงรากแขนงก็คือรากที่แตกออกจากรากแก้วเห็นไหม เห็นลูกศรไหมครับ ที่แตกออกจากรากแก้วอันนี้คือ มันแตกออกจากรากแก้วเนาะต่อมารากฝอยรากฝอยมีลักษณะเหมือนคล้ายๆแบบ ยึกยือยึกยือเหมือนฝอยขัดหม้อเนี่ยรากตัวนี้จะมีลักษณะที่เป็นเล็กๆรากฝอยจะพบได้ในพืชอะไรครับพืชใบเลี้ยง เดี่ยวรากแก้วจะพบในพืชใบเลี้ยงคู่โอเคเนาะ อ่ะเรามาดูหน้าที่ของลำต้นกันหน้าที่ของลำต้นก็คือมีอยู่สองอย่างที่คุณครูบอกไปแล้วหนึ่งคือลำเลียงน้ำสองคือลำเลียงอาหารลำเลียงน้ำ ภาษาอังกฤษว่า xylem เห็นสีฟ้าๆไหมครับ ลำเลียงอาหารจะเรียกว่า phloem อ่ะเรามาพูดถึงลำเลียงอาหารก่อนเลยลำเลียงอาหารจะลำเลียงจากใบเพราะว่าใบสร้างอาหารใช่ไหมก็จะเคลื่อนลงมาเลี้ยงส่วนต่างๆโดยจะมีทิศทาง ดิ่งลงมาใช่ไหมครับทิศทางสวนลงมา แต่ลำเลียงน้ำก็คือลำเลียงจากรากขึ้นไปยังใบโอเคไหมครับทิศทางตรงกันข้ามไหมลูกทิศทางตรงข้ามไหมลำเลียงอาหารจะลำเลียงลงมาลำเลียงน้ำคือจะลำเลียงขึ้นไปจากรากโอเคเนาะก็คือลำเลียงอาหารลำเลียงจากใบจืดจากจากการสังเคราะห์แสงเนาะต่อมาลำเลียงน้ำคือลำเลียงจากราก อืมจากดินเนี่ย ขึ้นสู่ลำต้นสู่ใบ ไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสง เพราะฉะนั้นน้ำที่ได้จากการรากดูดเนี่ย ก็คือน้ำที่ได้เนี่ยก็คือจะไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงหรือกระบวนการสร้างอาหารนั่นเอง อันนี้คือทิศทางของการลำเลียงน้ำนะครับ ทิศทางจะเห็นได้ว่าคุณครูได้พยายามอธิบายว่าท่อลำเลียงน้ำก็คือลำเลียงจากรากขึ้นสู่ลำต้น ลำต้นก็ไปที่ใบ ทิศทางมันจะเป็นลูกศรขึ้นไปใช่ไหมครับ เออ ถ้าลำเลียงอาหารก็คือลำเลียงจากใบลงมาลำต้นแล้วก็ลงไปที่รากไปเลี้ยงส่วนต่างๆเนาะ เออ อันนี้ทิศทางมันจะตรงกันข้ามกัน อ่ะสำหรับหน้าที่ของรากและลำต้น ก็จบเพียงเท่านี้ นักเรียนจำได้ไหมครับ รากมีหน้าที่อะไร รากมีหน้าที่ ลำเลียงน้ำดูดน้ำและแร่ธาตุใช่ไหมครับ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ไปเลี้ยงเขาเรียกว่าไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงของใบด้วย มีทิศทางจากล่างขึ้นสู่บนใช่ไหมครับ อ่ะ อย่างหนึ่งหน้าที่ของใบอีกอย่างหนึ่งก็คือทำหน้าที่ยึดเกาะลำต้นไม่ให้ล้มไม่ให้เอ็นเอียงไปไหนมาไปมาเนาะโอเคไหมรากทุกชนิดมีหน้าที่เหมือนกันนะครับ ดูดน้ำและแร่ธาตุเหมือนกันเลยโอเคเนาะ อ่ะทีนี้ลำต้นลำต้นก็คือลำเลียงน้ำและแร่ธาตุจากล่างขึ้นสู่บน แล้วก็ลำต้นคือลำเลียงอีกอันหนึ่งก็คือลำเลียงอาหารจากใบลงสู่ ลำต้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆโอเคไหมครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้คุณครูก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าไม่เข้าใจก็ทักถามคุณครูได้นะ เออ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย